เอ๊ะ บ้านหลังนั้น เป็นบ้านร้างไม่มีคนอยู่นานแล้วนี่นา ทำไมถึงมีแสงเทียนออกมาจากในบ้านล่ะ ใครมาอยู่งั้นเหรอ ไหน ลองจอดรถไปดูหน่อยสิ โอ้โห ใยแมงมุมเกาะเพียบเลย เฮ้ย นี่มันโลงศพนี่นา ใครมาจุดเทียนไว้เนี่ย กลับไป ใครพูดน่ะ นะโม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  ใครอยู่ในนี้ นะโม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  เฮ้ย อยู่ไม่ได้แล้ว กลับบ้านดีกว่าโว้ย ไม่อยู่แล้วโว้ย คืนวันถัดมาหลังเลิกงาน ยายดวง สวัสดีครับผม เอ่อ พอดีผมมีเรื่องอยากจะถามยายหน่อยครับ เกี่ยวกับบ้านร้างตรงริมถนนนะครับยาย พอดีว่าเมื่อคืนนี้ครับ ตอนที่ผมกลับบ้านหลังเลิกงาน แล้วผมเห็นไฟจากในบ้านครับ พอเข้าไปดูก็เห็นเทียนจุดรอบๆโลงศพ เหมือนมีคนอยู่เลยครับยาย อ๋อ บ้านหลังนั้นเอง บ้านหลังนั้น เดิมทีเป็นบ้านของยายคำ ยายคำแกเป็นคนเล่นของ ชอบทำของใส่ชาวบ้าน คนไหนที่แกไม่ชอบ แกก็จะทำของใส่ อยู่มาวันหนึ่ง ยายคำเกิดเสียชีวิตอยู่ในบ้านคนเดียว โดยไม่ทราบสาเหตุ ยายคำแกไม่มีญาติพี่น้องที่ไหน ชาวบ้านก็เลยช่วยกันจัดงานศพให้ ตามมีตามเกิด แต่คืนวันที่จัดงาน อยู่ๆก็มีฝนตกหนักอย่างกระทันหัน น้ำฝนนี่สาดเข้าไปในโลง แล้วก็สาดเข้าบ้านอย่างหนัก พระต้องหยุดสวดกลางคัน คนในงานนี่นะต้น พากันคิดว่ายายคำเป็นวิญญาณเฮี้ยน ก็เลยพากันหนีกลับบ้านหมด แม้กระทั่งพระก็กลับวัดกันไปหมด พิธีก็เลยไม่สมบูรณ์ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้ากลับไปยุ่งกับบ้านหลังนั้นอีก เพราะพากันคิดว่ายายคำเฮี้ยน แล้วก็พากันกลัวผียายคำ หมายความว่าวิญญาณยังติดอยู่ที่บ้านหลังนั้นเหรอครับ ใช่แล้ว แทบทุกคืน คนที่ผ่านไปแถวบ้านหลังนั้น จะได้ยินเสียงสวดศพดังออกมาจากในบ้าน นี่นี่มานี่ เอาหูมา ยายจะบอกอะไรให้ฟัง มีคนบางคนในหมู่บ้าน ต้องการให้วิญญาณยายคำติดอยู่ที่นี่ เพื่อเป็นการแก้แค้น ถูกยายคำทำของใส่ด้วยแหละ โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอครับ หมายความว่าการที่พิธีไม่ถูกจัดต่อให้สำเร็จ ก็เกิดจากความตั้งใจของชาวบ้านบางคนด้วย ใช่ไหมครับ ใช่แล้ว จำเอาไว้นะต้น ห้ามกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีก เชื่อยาย ครับ ผมเข้าใจแล้วครับยาย คืนนั้น ขณะที่นอนหลับอยู่ ต้นก็ฝันเห็นยายคำ มาหาข้าหน่อย กลับมา มาช่วยข้า นะโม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  กลับมา กลับมาช่วยข้า นะโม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  เฮ้ยโอ้ยตายตกใจโหเมื่อกี้เมื่อกี้เราฝันไปเหรอเนี่ย ยายคำเรียกให้เรากลับไปหา โอ้ยตกใจตื่นเลย ต้องมีอะไรสำคัญที่ยายคำอยากให้เรารู้แน่ๆ ไม่ได้การพรุ่งนี้เราจะต้องกลับไปที่บ้านร้างหลังนั้นอีก ค่ำวันรุ่งขึ้น ต้นกลับไปยังบ้านร้างอีกครั้ง นะโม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  เฮ้ยอะไรเนี่ย ทำไมถึงมีพระมาสวดได้เนี่ย นะโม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  โอ้ยปวดหัวหยุดหยุดสวดสักที นะโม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  ข้าบอกให้หยุดหยุดสักที ไม่ พิธียังไม่จบ นะโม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  ฉันไปไหนไม่ได้ ช่วยฉันที นะโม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  เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยอยู่ ไม่ได้ละโว้ยหนีดีกว่า ไม่ได้ แกจะไปไหน มาร่วมพิธี พิธียังไม่จบ แกไปไหนไม่ได้ ไม่ ปล่อยฉันไป เฮ้ย นี่มันรถไอ้ต้นนี่นา แล้วตัวมันหายไปไหนเนี่ย มาจอดรถทิ้งไว้ นั่นสิ แถมมาจอดไว้หน้าบ้านยายคำด้วยเอ้ย ขนลุก ฉันกลัว ไม่เอาอ่ะ ฉันกลับบ้านดีกว่า โอ้ยพวกเราแยกย้ายเหอะ อย่าอยู่ตรงนี้เลย ฉันกลัว ไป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  ฉันก็กลัว อุ้ย ไม่เอาอะ ตัวใครตัวมัน คืนต่อมานะโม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  พิธียังไม่จบ มาช่วยกันทำพิธีให้จบนะโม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